นมัสการจ้าปู่
อ่าเจริญพร
ปู่เฮ็ดหยังอยู่จ้าว่างบ่จ้า
ว่างนั่งส่งกาแฟขายอยู่นี่ละ
โอ้ยคือเขาคักเขาแน่แถปูซีหางเข้าหั่นน่ะ
อืมคันเว้าไปมันก็สิคือโกหกออกแล้วจังมาเว้านำคนก็สิว่าหลายคนบ่รู้จักแม่นหลังออกก็สิเว้าให้
<laughs> โอ้ยสี่หางหนึ่งเนาะปล่อยออกมางวดแรกเข้าอีหลีบัดเนี่ย
ปู่ที่เว้าให้ฟังเด้อเป็นหยังปู่จังมาขอกับมาคิดตัดสินใจปล่อยออกมางวดแรกในสูตรนี้
ค่ะ
ที่จริงน่ะปู่น่ะได้ให้ เฮ็ดสูตรนี้มาตั้งแต่งวดมันออกเข้าศูนย์บนพู้นแล้ว
โอ้ค่ะปู่
สังเกตว่างวดนั้นปู่ก็ถือเก้าศูนย์ทั้งบนสูตรนี้นั้นปู่ดึงออกไปจากสูตรนี้
โอ้ที่ว่าปล่อยออกมาชุดเต็มหั่นน่ะเนาะปู่เนาะปู่อ่าสูตรที่เคยปล่อยทุกทุกงวดหั่น
แม่นมันเอา แม่นปู่เอาไปรวมในชุดเต็ม
อ๋อ
ของอย่างชุดต่องวดแต่เอางวดต่อมากอะ สี่สองมันก็มีหนึ่งหางในหนึ่งคู่ในสี่หางนี้
โอ้
นั่นเป็นงวดที่สองบาทนี้
ค่ะ
ต่อมาน่ะหนึ่งคู่ในสี่หางนี้มันมีสามหนึ่งน้ำปูบ่เอา
มันบ่งามเนาะปู่เนาะ
มันตัวเลขบ่ถือใจเอาความถือใจความบ่ถือใจไปตัดสิน ตัวเลขเนี่ย
ค่ะปู่
ผู้หัวก็มาหูว่าเอาเรื่องของตัวเลขจะเอาความชอบใจความไม่ชอบใจเนี่ยมาตัดสินมันบ่ได้
อืมค่ะ
ปูไปฝืนสูตรปูก็เลยบ่เอาสามหนึ่งก็เลยเอามาปล่อยเป็นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนานางวดนานา
ค่ะปู่
อืมประสบการณ์มันเลยจำแม่น ตอนเลขออกมาสรุปว่าสูตรมันเข้าแต่ว่าคนบ่เอามัน
อืม เนาะปู่เนาะ
อืมบัดนี้ต่อมามันก็มาได้แปดเก้านั่นเองกับแปดเก้าก็เอาออกจากนี่มาในชุดเต็มก็มาร่วมใช้
โอ้แสดงว่าสูตรนี่นี่เดินมาหลายงวดแล้วที่นี่ปู่
ห้างวดสูตรมันเดินมาห้างวดแต่ว่าปูบ่เอามันปูบ่ บ่ได้หมายความว่าปูนี่บอกถือติดต่อกันมาหางวดบ่ได้ว่าจังซั่นเด้อ
ค่ะค่ะ
แต่กำลังสิสื่อให้ฟังว่าสูตรนี้มันมันเดินมาแล้วห้างวด
ค่ะปู่
เพราะฉะนั้นงวดนี้คันมันเข้ามันก็สิเป็นงวดที่หก
อืม
งวดว่างหันปูบัดว่าฟันล่างอย่างเดียวมันบ่นั่ง
ค่ะ
ปูบ่เหตุที่มั่นใจเกินไปจนเกิดเป็นความประมาทเนี่ยเพราะว่าปูเห็นมาพักหลังมันนี่มันเดินล่าง
โอ้ค่ะปู่
คือมันไปบนงวดเดียวถึงแต่งวดเก้าศูนย์เท่านั้นต่อมาสี่สองสามหนึ่งแปดเก้าเห็นบ่
ลงล่างหมดเลยเนาะ
มันมาเบิดตลอดปูเลยมั่นใจว่าเป็นล่างปูก็เลยบอกว่าล่างอย่างเดียวเกิดความประมาทขนาดยอมรับ
ค่ะค่ะ
บัดนี้ก็สรุปว่ามันบ่ถือละบอกบนก็ต้องเป็นบนล่างเป็นล่างยอมรับ
ค่ะ
แต่ว่าหลักฐานมันมีว่าตัวเลขมันก็มีตัวเขาแต่ว่าคนบ่เอามัน
อื
ปูนี่ละ ปูนี่ล่ะผิดเองนะ
เอา นี่ล่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็สิฟังสิล่ะปู่บัดนี้ถ้าเห็นมาสี่หางนี่โอ้ยสี่หางไปทั้งบนทั้งล่างหนูก็ว่าบ่หลายดิ
อ่าแต่ที่นี่ผู้สลาดบ่ท่านล่ะเพิ่นสิถือใจซื่อคือว่าน่ะแต่ว่าปู่ก็ยอมรับใน ว่าทาหรือว่าว่าจาที่ปู่ได้ฟันธงออกมาในงวดที่ผ่านมาว่าล่างอย่างเดียวสองหกสองเจ็ด
ค่ะ
สามหกสามเจ็ดแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
คนขี้ทางปู่ก็ได้ประมาท
<laughs>
ไปออกบนบัดดันทะเลอไปออกบนเฮาฟันบนมันไปล่างฟันล่างมันไปบน
เออแบบนี้บ่ได้แล้วเนาะ
บ่ได้เลยสิมัดร่วมงวดนี้
อืม
สองตัวมาตัวเลขวิ่งไม่มีขี่คานแลนเมยแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าปูมั่นใจในสี่ตัวสองตัวสี่หางนี้แล้วสูตรนี้แล้ว
โอ้ยอย่าวางงวดนี้ปู่จะปล่อยแค่สี่หางคือไอ้สี่หางนี่พ่อเด้อปู่
ถูกต้อง
ป๊าด ห่วยห่วยถ้าเขาอีกนี่เป็นงวงวดที่หกอีกนี่สี่หางนี่แขนคักอยู่ดิปู่
อืม ต้องท้าวความว่าถ้าหากเมื่อเขาเป็นงวดที่หก ที่สูตรมันเดินแล้วบ่แม่นว่าปูบอกถือหกงวดต่อกันบ่แม่นเด้
ค่ะค่ะ
อ่าต้องขออ่าอ่าอธิบายไว้แบบนี้ อืม ต่อไปที่นี่แค่สองตัวสี่หางบนบวกล่างเท่านั้น
โอ้ยนี่ละ
วิ่งไม่มี
เอฟ ซี ถืออกถือใจอยู่ปู่
วิ่งไม่มี วิ่งไม่มีเด่นไม่มีบนไม่มี สองตัวสี่หางเพราะว่าปูนี่ บ่เชื่อสูตรเจ้าของแล้วเอาความถือใจบ่ถือใจของเจ้าของมาตัดสินตัวเลข
ค่ะ
แล้วมันเฮ็ดให้ปู่นี่รู้จักแต่ว่าประสบการณ์มันสอนเป็นครูแล้ว
ค่ะ
ปู่ก็เลยสิเอาตามนั้นปู่สิบ่ฝืนสูตรขณะปู่ฝืนสูตรปู่ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะ ที่ผ่านมาเลขของเลขสูตรของกูเว้ากับตัวเองเลขสูตรของกูมันก็เข้านี่ว่าแต่กูเป็นหยังก็ไปคิดจังซั่นคิดจังซั่นคำว่าซั่นเอฟ
ค่ะ
ซีก็สิถูกนำมาแล้วหางวดซ้อนก็สิบ่คักก็ช่องละแสนพุ่นบ่ว่าซั่นดอกก็คิดอยู่
โอ้ยเฮาก็ต้องมีการเก็บประสบการณ์คือว่าหั่นล่ะเนาะปู่เนาะ
อืมก็เลยเกิดความคิดว่าบ่ได้
อืม
ต่อไปนี่กูต้องเชื่อสูตรหยุดกระทำเขาก็ดี
ค่ะ
คันกูบ่เชื่อสูตร กูสิคำนวณสูตรเฮ็ดหยังคิดว่านะเขาขออภัยว่าบ่สุภาพ
ค่ะปู่
เออ ที่ว่าเอานักบวชยังคือว่าจังซี่ว่าที่ว่าเนาะ
<laughs>
เอออันนี้มันเป็นมันเป็นอารมณ์ของความจริงใจเด้
ค่ะปู่
หาไปด้วยกันเลยสองตัว บนสองตัวสี่หางบนบวกล่าง
ค่ะ
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
มักบ่เอาความมักบ่มักมาตัดสินบ่ได้เด้อที่บอกให้
ค่ะปู่
มันเคยมาบ่สามหนึ่งเอา
เคยออกแล้วเนาะปู่ก็ออกเต็มเต็มตัวงวดนั่น
มาแล้ว ว่า เออเอาสามสองบัดนี้
สามสอง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่สอง
สี่สองค่ะ
เลขบ่เป็นตะมักแต่ว่าสำหรับปู่บ่เอามาใส่มักบ่มักบ่เอามาใส่
ค่ะ
อืมผู้เชื่อของปู่ความเชื่อเป็นส่วนของเอ่อเป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะปูแมนจ้ะ
แล้วอ่าแล้วก็ปู่ก็บ่ได้ให้ลอกเลียนแบบแต่ประการใดหรอกเรื่องความเชื่อของปู่นี่ก็ได้ <laughs> คิดเองคือว่าเชื่อเองเชื่อมั่นในตัวเองนั่นละดีสุด เอฟ ซี
ค่ะ ถูกต้องค่ะปู่
แต่แต่อย่าประมาทมีบ่อยครั้งที่เฮาคำนวณได้ เอฟ ซี เฮาคิดว่าตัวเลขตัวนี้มันบ่เป็นตามมามันบ่เป็นตามมาแต่ตั้งที่ตัวเลขเฮามีตัวถือแต่เฮาก็บ่ได้เงิน
อื
เพราะเฮาประมาทว่ามันสิบ่มา
ม ค่ะ
บัดนี้เลขบ่มานำกันเด้อฮู้ไว้ใส่ว่าได้นี่
นี่ล่ะ เอฟ ซี ต้องการแห้งกว่าอันใดเลยดิปูคู่สองคู่นี่ล่ะ จอบอยู่นี่ให้หนูฟ้าวตามนี่เพราะว่าเพิ่นสิไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้ปู
โอ้ยตีมือไว้ก่อนเลย
ค่ะ
เอาสามสามเก้าตีมือไว้
อุ้ยงวดนี้เก้าสามสามเก้า
เออตีมือไว้เลยกะจิเด้ไปตีมือไว้เก้าสามยาได้นั่นเก้าสามได้นั่น
<laughs> อื
แต่ว่าถามว่ามันมีสิทธิ์มาบ่เอารางวัลข้างเคียงมันก็มีอยู่แต่ว่าเลขท้ายสามตัวมันก็มีสามตัวหน้ามันก็มี
ม ค่ะ
แต่ขันสองตัวท้ายน่ะนะบนล่างน่ะนะ
อืม ถ้าสิหวังเลขล่างเอ่อเลขท้ายสองตัวกับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนี่อย่าหวังตีปู
อืม
สามเก้าเก้าสามตีอื
อืม
ม
ดังยังจะได้อะไรเก่าคนก็ได้อย่างนี้นะ
แมนจ้ะปู
แม่นว่าอย่าเผลอไปยิบเก้าสามสามเก้าอย่าเอามาน้ำกันอย่าเอามันมาน้ำกันมันบ่ถือกัน
ค่ะ โอ้ <laughs> งวดนี้มันบ่ถือกันตี
อืมนะก็บ่ทันได้รู้เด้ล่ะ
แมนจ้ะยังบ่หลุดเลย
สูตรนี้ก็ได้ หลายสำนักปูปูก็เป็นนักท่องเที่ยวทางเว็บไซต์อยู่หลายสำนักให้เลขเก้ามาต่างก็ให้เก้ามาบนเก้ามาล่างฟันเก้าล่างฟันเก้าบนแต่ปูก็บ่ได้แต่เอามานี่ปูในเชิงกรณีศึกษาของปูไป
ก็ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหูบ่จริงๆแล้วนะปูพ่อจะปล่อยล้อๆมันใกล้จะล้นขวนพุ่นเด้ถึงเก้าสามนี่
อืมบ่ล่ะเนาะปู่ เอฟ ซี เพิ่นบอกให้หนูฟ้าวตามเฮ็ดจังใดล่ะสิไปเอาสุดท้ายบ่ได้ดินี่
อืม เออ
สำคัญเลย เอฟ ซี จอบคัก
แล้ว แล้วสูตรดับของปูว่าหันเป็นดับฟาดเก้าศูนย์ที่บอกให้
อืมปู่มีสูตรดับติ
เอาส่งให้เธอเหรอเด้ส่งให้นั่งเหรอเด้
อ๋อเฮ้ยสิเฮ้ยสิเอาอันให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดีบ่ปู่ในงวดนี้ดีบ่จ้ะ
เออเอาล่องเบิงเอาล่องเบิง
เอาเอา
ล่องเบิงแต่พอล่องเบิง
ให้ให้ปู่เว้าในคลิปเลยจ้ะเดี๋ยวหนูสิได้เขียนลงในกระดาษเลย
อ่า เออให้แอดมินนี่ไปย้อนเบิ่งในไทม์ไลน์ที่ปู่ส่งให้สถิติเลขดับตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมแล้วก็สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
โชว์หน้าโชว์หน้าจอให้ พี่น้องปองป่ายเขาเบิ่งนำเด้อ
ค่ะปู่
แล้วก็โชว์แผ่นล่าสุด เลขเลขดับไปขับบนล่างบ่แม่นว่าดับตรงล่างดับตรงบนบ่แม่นเด้
ค่ะ
มักร่วม
อืม
อ่าหนึ่งสิงหานี่กันเลขดับไปกับบนล่างก็คือตัวแรกสี่เก้า
สี่เก้า
หกห้า
หกห้า
ห้าสอง
ห้าสอง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
สามหก
สามหก
มัดร่วมใส่กันกับเลขประมาณน้ำกันนั่นแหละสามเก้า
สามเก้า
หรือมีเก้าคู่บางงวดได้เก้าบางงวดได้สิบงวดดีได้เก้าก็เพราะว่ามันมีตัวเบิ่น ตัวสี่เก้ามันเบิ่นสองเทียก็เลยเอามาแค่ตัวเดียว
อืมสูตรของปู่นี่คือ ทั้งตรงทั้งกลับทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะ
ทุกอย่างเลย
อืม
อันนี้คือเลขหามซื้อว่าตอนเลขดับว่าหรือว่า บ่ว่าจะเป็นเลขหามซื้อไม่มาด้วยกันเก้าสามสามเก้าหรือว่าสูตรเลขดับของปู่ก็ตาม หาก เอฟ ซี คนใดครูบาอาจารย์ท่านใด มีสูตรในมือทุกคนมีความมั่นใจปู่ก็มั่นใจของปู่เจ้าก็มั่นใจของเจ้าก็ว่ากันไปมักก็ซื้อไปฝันใดก็ซื้อเอา
ค่ะแม่นจ้ะปู่
แม้นว่ามันสิตรงกับของปู่ก็ตาม เรื่องตัวเลขนี่มันบ่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรเด้
ค่ะถูกต้องค่ะ
อ่าเฮาก็ด้วยความเป็นสากลของเฮามันมาของจิตใจที่ ที่เฮากับมันนำมา เพื่อด้วยความหวังดีกันเบิดทุกคนนั่นล่ะทุกคนก็อยากไปที่พ้อกันอยู่หมอชิตแม่นบ่อันนี้อุปมาแม่นบ่
ค่ะ
คอยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเจ้าขี่จักรยานไปซ่าเร็วสุดท้ายก็ไปพ้อกันอยู่หมอชิตคือเขาแม่นบ่
ค่ะปู่
อืมนี่คือเป้าหมายของเฮา หากอย่าลืมโชว์อ่า เพราะว่าจะเป็นทางด้านแนวทางตัวเลขที่นำไปซื้อเซลสองตัวสี่หางบนล่างนั่นก็ดีแล้วก็ สถิติเลขดับสองงวดที่ผ่านมาหนึ่งกรกฎาคมสิบหกกรกฎาคมแล้วก็ ล่าสุดนี่หนึ่งสคนี่หนึ่งสิงหาเนี่ยโชว์หน้าจอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำเด้อ
ค่ะปู่
ก็ขอให้ทุกคนจงเข้าใจว่าเฮามารวมกันทำกรณีศึกษาไปนำในโต
ค่ะ
นั่นน่ะแล้วก็ความความมักความบ่มักนี่ ก็บ่สามารถที่จะบังคับกันได้ดอกฝันได้ก็ซื้อเอาคำนวณได้ก็ซื้อไปมันมันสิตรงตัวใดกับของปู่ก็ตามปู่ว่าตามสูตรของปู่
ค่ะ
เฮาเคารพของสูตรของกันและกันนี่แหละ นะว่า
ค่ะ
อืมหากทุกคนนะ ในสังคมนี่คัน คันฮักคนอื่น เท่ากับฮักตัวเจ้าของเองได้เนี่ยโลกนี้มันสิ โอ้ สงบ แล้วก็มีความผาสุกเกิดขึ้นเนี่ย
แม่นจ้า
จงรักคนอื่นเหมือนกับตัวเหมือนเหมือนกับคุณรักตัวของคุณเอง
ค่ะปู่
อ่าสุดท้ายสุดนี้ขอให้ทุกคนจงมีความโชคดีเจริญพร
จ้า สาธุจ้าปู่